หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไทยกำลังเผชิญกับสภาวะเด็กเกิดน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่คือสัญญาณชัดเจนที่บ่งบอกว่าเราทุกคนนั้นควรสนใจนะครับในปี 2567 เนี่ยชี้ว่าเรามีเด็กเกิดแค่ 462,240 คนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ 75 ปีนะครับที่มีเด็กเกิดต่ำกว่า 500,000 คนใน 1 ปีนะครับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมคำนวณแล้วนะครับพบว่าใน 50 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับประชากรของประเทศไทยเนี่ยจะลดลงจาก 66 ล้านคนเหลือ 40 ล้านคน ที่น่ากังวลคือในอนาคตแรงงานจะขาดแคลนทุกระดับไม่ใช่แค่แรงงานฝีมือแต่จะหมายถึงแรงงานทั่วๆไปด้วยยิ่งเมื่อผู้สูงอายุจำนวนมากเริ่มมีภาวะพึ่งพิงหรือว่าป่วยติดเตียงเนี่ยคนวัยทำงานจำนวนไม่น้อยก็ต้องลาออกมาดูแลคนในครอบครัวนะครับแล้วก็นี่เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับที่คนเกิดน้อยกว่าคนตายนะครับแปลว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคของประชากรลดลงอย่างชัดเจน สถานการณ์นี้เป็นภาพสะท้อนว่าคนไทยกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างชัดเจนนะครับและเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะตามมา
Mission to the Moon. Continue with your mission.
กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ 2 ครับ หลักสูตรออนไซต์เข้มข้น 7 สัปดาห์ เรียนรู้ครบทุกทักษะที่จำเป็นทั้งการวางกลยุทธ์ การเงิน การจัดการข้อมูล การตลาด และการบริหารคน พร้อมนำไปใช้ได้จริงทันที เหมาะสำหรับเจ้าของ SME ทายาทธุรกิจและผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการฝ่าวิกฤตพาธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน พิเศษ Networking กับ A นิ้วกลมในวันสุดท้ายของคอร์สครับอ่านรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Page Mission Academy หรือ Line Official at Mission to the Moon แล้วพบกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าคนไทยรุ่นใหม่ไม่อยากมีลูกนะครับรู้สึกจะเป็น กระแสพอสมควรเลยนะฮะตัวเลขก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะครับบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยก็มีเสียงสะท้อนที่หลากหลายนะครับแน่นอนว่าบางคนก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับบางคนก็บอกว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของสังคมหรือเปล่านะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเลขนี้มันก็ชัดเจนนะฮะว่าอัตราการเกิดของเรานั้นต่ำลงจริงๆแล้วก็ต่ำติดอันดับโลกซะด้วยนะครับถ้าเทรนด์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่กระทบกับปัจเจกบุคคลแต่เพียงอย่างเดียวละมันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจสังคมและอนาคตของประเทศเลยทีเดียวคำถามก็คือว่าแล้วอะไรกันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนรุ่นใหม่นั้นไม่อยากมีลูกกันมากขึ้นนะครับวันนี้เราพูดกันถึงข้อมูลแล้วกันนะฮะก็มาเล่าแบบฟังกันไปเพลินๆนะครับคิดว่าประเด็นแรกแล้วนะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเงินนะฮะจากการสำรวจของ UNFPA นะครับพบว่า 39% ของผู้ใหญ่ในวัยที่สามารถมีลูกได้เนี่ยนะครับบอกว่าปัญหาด้านการเงินเป็นอุปสรรคใหญ่นะครับในการสำรวจในไทยจากนิด้าเนี่ยก็บอกว่า 38% นะครับบอกว่าไม่อยากเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรนั่นเองในขณะเดียวกันข้อมูลจากสภาพัฒน์พบว่าการเลี้ยงลูก1คนเนี่ยตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 21 ปีคือจบปริญญาตรีนะครับเฉลี่ยใช้เงินประมาณสัก3ล้านบาทนะฮะแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือครอบครัวที่ ร่ำรวยที่สุด 20% นะกับครอบครัวที่ยากจนที่สุด 20% เนี่ยใช้เงินเลี้ยงลูกต่างกันถึง 7 เท่า ส่วนค่าการศึกษานั้นต่างกันถึง 35 เท่านะครับนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่บอกว่าทำไมบางคนถึงไม่อยากมีลูก ทั้งที่บางคนก็พร้อมที่จะมีนะครับปัจจุบันต้นทุนในการเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพนั้น ถ้ามองว่ามันแพงขึ้นก็มองได้นะครับพ่อแม่ก็อยากให้ลูกเรียนดีๆ มีความสามารถพิเศษนะครับต้องเรียนดนตรีเรียนพิเศษเรียนอะไรพวกนี้นะครับทุกอย่าง ใช้เงินไปหมดเลยนะฮะแล้วก็พอคิดอย่างนั้นหลายคนก็โอ้ถ้างั้นไม่มีลูกดีกว่านะครับนอกจากเรื่องเงินเราก็จะมีเหตุผลอื่นๆอีกมากมายนะครับจากการสำรวจของนิด้านะครับพบว่า 38% เนี่ยกลัวว่าลูกจะอยู่ยากในปัจจุบันนะครับ 37% ไม่อยากมีภาระดูแลลูกนะครับ 33% อยากมีชีวิตที่อิสระนะครับ 17% กลัวว่าจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีแล้วก็ 13% อยากให้ความสำคัญกับเรื่องของงานมากกว่า การมีลูกในยุคนี้เป็นเรื่องที่เครียดนะครับเพราะว่าคนต้องทำงานหนักขึ้นเศรษฐกิจโตช้าของแพงมากการแข่งขันสูงนะครับขณะที่การเลี้ยงลูกในช่วงแรกนั้นต้องใช้พลังงานมากนะฮะ หลายคนจึงรู้สึกว่าไม่มีดีกว่านะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลด้วยเหมือนกันนั่นก็คือโครงสร้างครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเดิมเนี่ยมีปู่ย่าตายายหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยช่วยเลี้ยงเด็กเล็กนะครับปัจจุบันครอบครัวมีขนาดเล็กลงนะครับทำให้บทบาทการเลี้ยงดูลูกเนี่ยก็จะตกอยู่กับพ่อแม่เป็นหลักนะครับขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่ก็ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆการตัดสินใจมีลูกจึงต้องคิดรอบคอบมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ต้องการนะครับนอกจากนี้รายงานจาก UNFPA ชี้ให้เห็นว่าอุปสรรคสำคัญที่ส่งผลต่อการตัดสินใจมีลูกไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของเวลาอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะประเทศแถบเนี้ยแถวเนี้ยนะครับเอเชียเนี่ยที่คนส่วนใหญ่ทำงานหนักนะฮะแล้วก็มีชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานพอกลับถึงบ้านก็เหนื่อยล้าจนแทบไม่มีเวลาสำหรับครอบครัวแล้วนะครับอีกเหตุผลที่หลายคู่กังวลก็คือสภาพสังคมเศรษฐกิจและการเมืองที่ไม่แน่นอนนะครับหลายคนไม่มั่นใจว่าสภาพแวดล้อมจะเหมาะสมกับการเลี้ยงลูกรู้สึกไม่มั่นคงกับอนาคตของตัวเองก็เลยยังลังเลที่จะมีลูกในช่วงนี้ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการไม่อยากมีลูกนะครับไม่ได้แปลว่าคนจะคิดถึงแต่ตัวเองหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันอาจจะแปลว่าคนนั้นคิดรอบด้านมากขึ้นนะครับอยากแน่ใจก่อนว่าถ้าจะตัดสินใจมีจริงๆจะเลี้ยงลูกได้ดีนะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวมันเป็นเรื่องของอีกคนนึงที่จะเกิดมาด้วยแล้วการที่บางคนกังวลว่าอัตราการเกิดน้อยจะกลายเป็นวิกฤตของไทยนี่มันจริงแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไทยกำลังเผชิญกับสภาวะเด็กเกิดน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่คือสัญญาณชัดเจนที่บ่งบอกว่าเราทุกคนนั้นควรสนใจนะครับ เรามาดูตัวเลขในไทยกันนะครับเพื่อจะเห็นปัญหาแบบนี้กว้างขึ้นได้นะครับข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับในปี 2567 เนี่ยชี้ว่าเรามีเด็กเกิดแค่ 462,240 คนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ 75 ปีนะครับที่มีเด็กเกิดต่ำกว่า 500,000 คนใน 1 ปีนะครับต้องบอกว่าถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 2492 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยมีเด็กเกิดมากกว่า 500,000 คนต่อปีมาตลอดนะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคเด็กเกิดล้านก็คือช่วงในปีพ.ศ. 2506 ถึง 2526 นะครับตอนนี้มีเด็กเกิดเกิน 1 ล้านคนทุกปีนะครับแต่ว่าหลังจาก 2526 เนี่ยนะครับจากนั้นก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงพีคสุดๆเนี่ยเรามีเด็กเกิดประมาณ 1.2 ล้านคนต่อปีนะฮะปัจจุบันนี้ 400,000 กว่าแล้วนะฮะแล้วก็แนวโน้มเนี่ยกราฟมันปักหัวลงอย่างชัดเจนนะครับไม่มีแนวโน้มว่าจะกลับขึ้นไปอีกเลยด้วยซ้ำนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เฉลิมพลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประชากรและสังคมนะครับ อธิบายการเปลี่ยนแปลงว่ากราฟการเกิดของไทยเนี่ยเป็นเหมือนรูปภูเขานะครับขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ค่อยลงมานี่คือถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่แบบ2490นะฮะแล้วก็มาจนถึงตอนนี้เราก็จะเห็นภาพกราฟนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือในปี 2566 เนี่ยหลายคนเนี่ยคิดว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าจำนวนเด็กเกิดใหม่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็เป็นสัญญาณขึ้นมาใช่ไหมทำให้คาดการณ์กันว่า2567เนี่ยนะครับน่าจะกลับมามีลูกกันมากขึ้นละมั้งแต่ว่าผลกลับออกมาตรงกันข้ามเพราะว่าในปีที่แล้วนะครับ2567เนี่ยการเกิดก็ลดลงไปอีก 60,000 คนเลยนะฮะคือพูดง่ายๆคือกลับมาต่ำกว่า 500,000 อีกแล้วนะครับตอนนี้อัตราเจริญพันธุ์รวมของไทยอยู่ที่ 1.0 นะครับต่ำกว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ที่ 1.2 นะครับแล้วก็นี่เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับที่คนเกิดน้อยกว่าคนตายนะฮะแปลว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคของประชากรลดลงอย่างชัดเจนสถานการณ์นี้เป็นภาพสะท้อนว่าคนไทยกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างชัดเจนนะครับและเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะตามมานะครับทีนี้มาดูความคิดเห็นกันว่าคนไทยเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลได้ทำการสำรวจคนไทยจากกลุ่มตัวอย่าง 1,000 กว่าคนเนี่ยนะครับผลออกมาว่าคนไทย 71% มองว่าเด็กเกิดน้อยนั้นเป็นวิกฤตของประเทศมีแค่ 6% เท่านั้นเองนะครับที่มองว่าไม่เป็นปัญหาอะไรแต่เมื่อถามว่าอยากมีลูกไหมนะครับในกลุ่มคนที่มีคู่เนี่ยนะครับมี 39% ตอบว่าอยากมีลูกแน่นอนส่วนอีก 30% บอกว่าอาจจะมีนะครับซึ่งก็แสดงว่ายังลังเลอยู่นะครับและอีก 20% บอกว่าไม่มีนะครับนอกจากนี้จากการสำรวจของนิด้าที่ทำในช่วง 26-28 กันยายน 2566 นะครับในกลุ่มคนอายุ 18-40 ปีจำนวน 1,310 คนนะครับพบว่าคนที่ยังไม่มีลูกนั้นมีถึง 44% ที่ไม่อยากมีลูกซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าแม้เราจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่แต่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะแก้กันยังไงดีนะครับและความรู้สึกไม่พร้อมนั้นมีอยู่ในใจของคนส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราคนเดียวมันเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยรอบด้วยนะครับ ผมคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจดีนะครับแล้วก็จะดีที่สุดถ้าเราได้รับฟังความคิดเห็นจากคนรุ่นใหม่จริงๆนะฮะก็เลยไปถามน้องๆมานะครับในบริษัทมาว่าอยากมีลูกไหมและมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นนี้นะครับลองไปฟังความคิดเห็นของน้องๆกันนะครับ
สวัสดีครับช็อปครับ Assistant Commercial Manager ของ Mission To The Moon ครับผมอายุ 28 ปีครับอยากมีลูกครับผมโดยเฉพาะช็อปอะอยากมีลูกชายมากครับเพราะว่าอยากจะเหมือนมีเพื่อนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งโดยที่เราเลี้ยงดูเขาครับอย่างดีเราอยากให้เขาเติบโตมาแบบเป็นคนที่แบบมีคุณภาพของสังคมครับในสถานการณ์สมัยเนี้ยครับช็อปรู้สึกว่าเรื่องของการเตรียมตัวในการที่จะมีลูกอะครับก็ต้องคิด เตรียมตัวค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าถ้าพูดตามตรงเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเรื่องต่างๆเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่เราจะ support เด็กคนหนึ่งนะครับที่เกิดมานะครับให้ได้รับทุกอย่างที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เลี้ยงดูเขาให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพครับผม
ชื่อมีนนะคะทำตำแหน่ง Head of Graphic Designer ค่ะ ปัจจุบันอายุ 32 ปีค่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากหรือไม่อยาก เพราะว่าเราไม่เคยมีสิ่งว่าเราจะมีลูกเกิดขึ้นในหัวเลยอะคือเหมือนกับเป็นแผนที่เราไม่เคยมีในหัว เราไม่ได้อยากมี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีแฟนหรือไม่มีครอบครัวหรือเปล่า เราก็เลยไม่ได้อยากมีลูกด้วย ถ้าวันหนึ่งเรามีแฟนหรือเรามีครอบครัวเราแต่งงานเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยนความคิดว่าเราอยากมีก็ได้ แต่ถ้าณปัจจุบันนะคะไม่อยากมีแค่เพราะว่าไม่อยาก
สวัสดีค่ะ ชื่อวานะคะ เป็นครีเอทีฟค่ะ ตอนนี้อายุ 24 ปีค่ะ ถ้าสำหรับตอนนี้คิดว่ายังไม่อยากมีค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังอยากใช้ชีวิตของตัวเองแบบให้เต็มที่ไปก่อน แล้วก็รู้สึกว่าในยุคนี้มันอาจจะ ลำบากนิดนึงในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วเราก็แบบอยากดูแลตัวเองให้แบบ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะแบบเขาจะเกิดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออายค่ะ ปัจจุบันเป็น Managing Director ค่ะ แล้วก็อายุ 33 ปีค่ะถ้าถามว่าอยากมีลูกไหมก็ไม่อยากค่ะ คือแต่ก่อนอะอยากมีลูก แล้วพอโตมาตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าไม่อยากมีลูก เพราะว่าเรารู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันรวมถึงค่าใช้จ่าย แล้วก็เรื่องต่างๆที่เรายังไม่สามารถจัดการตัวเองได้ดี และการที่เราจะต้องมีลูกเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องทุ่มความสนใจแล้วก็ให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเลย เราก็เลยมีความกังวลว่าเราจะไม่สามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ก็เลยเลือกแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากมีลูกดีกว่าค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะครับที่เผชิญกับปัญหานี้แต่ว่ามันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับในการสำรวจของ UNFPA นะครับ United Nations Population Fund นะครับในปี 2568 ที่เก็บข้อมูลจากผู้ใหญ่กว่า 14,000 คนใน 14 ประเทศทั้งประเทศที่มีรายได้สูงรายได้ปานกลางแล้วก็รายได้ต่ำนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาแอฟริกาใต้เกาหลีใต้อิตาลีเป็นต้นพบว่า1ใน5บอกว่ามีลูกน้อยกว่าที่ตั้งใจไว้นะครับและคาดว่าจะมีลูกไม่ถึงจำนวนที่ต้องการดร.นาตาเลีย เคมันนะครับผู้อำนวยการบริหารของ UNFPA บอกว่าโลกกำลังเผชิญกับภาวะอัตราการเจริญพันธุ์ลดลงในระดับต่ำแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับคนส่วนใหญ่ยังคงอยากมีลูกอย่างน้อย2คนแต่กลับรู้สึกว่าไม่สามารถสร้างครอบครัวแบบที่หวังไว้ได้นะครับและนี่คือวิกฤตที่แท้จริงหลายคนอยากมีนะแต่รู้สึกว่าคิดไปคิดมาแล้วไม่มีดีกว่านะครับสิ่งที่น่าคิดคือแม้แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปอย่างเยอรมนีสวีเดนซึ่งมีสวัสดิการรองรับอย่างครบครันนะครับทั้งการลาคลอดที่ยาวนานเงินอุดหนุนเด็กระบบการศึกษาฟรีและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็ยังไม่ค่อย สำเร็จในการกระตุ้นให้คนอยากมีลูกมากขึ้นอย่างยั่งยืนได้นะครับที่น่ากังวลกว่านั้นคือภายในปี 2593 เนี่ยจะมีถึง 155 ประเทศจาก 204 ประเทศทั่วโลกที่มีคนเกิดน้อยเกินไปจนไม่พอแทนคนรุ่นเก่านะครับซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับแล้วก็โครงสร้างประชากรและสังคมด้วยนะเปลี่ยนไปแบบที่เราคาดไม่ถึงทีนี้พูดถึงผลกระทบที่จะตามมานะครับถ้าเด็กเกิดน้อยต่อไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมคำนวณแล้วนะครับพบว่าใน 50 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับประชากรของประเทศไทยเนี่ยจะลดลงจาก 66 ล้านคนเหลือ 40 ล้านคน หรือลดลงไป 26 ล้านคนนะครับพูดง่ายๆคือในเฉลี่ยทุกๆ 2 ปีเนี่ยประเทศไทยจะสูญเสียคนประมาณ 1 ล้านคนนะครับจำนวนผู้ทำงานนะครับจะลดลงจากเดิม 37.2 ล้านคนเป็น 22.8 ล้านคนหายไปกว่า 14 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีอายุยืนขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นหมายความว่าคนในวัยทำงานต้องแบกรับภาระในการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้นทั้งในระดับครอบครัวและระดับประเทศครับภาครัฐเองก็ต้องใช้งบประมาณมากขึ้นในการดูแลผู้สูงอายุขณะที่คนจ่ายภาษีกลับลดลงนะครับบริษัทก็จะหาคนทำงานได้ยากขึ้นเศรษฐกิจก็อาจจะเติบโตช้าลงนะครับที่น่ากังวลคือในอนาคตแรงงานจะขาดแคลนทุกระดับไม่ใช่แค่แรงงานฝีมือแต่จะหมายถึงแรงงานทั่วๆไปด้วย ยิ่งเมื่อผู้สูงอายุจำนวนมากเริ่มมีภาวะพึ่งพิงหรือว่าป่วยติดเตียงเนี่ย คนวัยทำงานจำนวนไม่น้อยก็ต้องลาออกมาดูแลคนในครอบครัวนะครับหลายประเทศลองแก้ปัญหานี้มาแล้วนะครับแต่ว่าเอาจริงๆไม่ค่อยได้ผลเยอะสักเท่าไหร่อย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับลองมาหลายวิธีนะฮะทั้งให้เงินสนับสนุนออกมาตรการใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นปีที่แล้วนะครับรัฐบาลโตเกียวว่าจะเริ่มให้พนักงานเลือกทำงานสัปดาห์ละ4วันได้โดยมีเป้าหมายให้อัตราการเกิดเพิ่มขึ้นให้คนมีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้นรวมถึงให้เวลาครอบครัวมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยอัตราการเกิดของญี่ปุ่นก็ยังคงต่ำอยู่นะครับแม้ว่าจะมีความพยายามมาโดยตลอดนะฮะผลกระทบนี่ก็จะกระทบอย่างจริงจังนะครับซึ่งถ้าเรามองจากสิ่งที่ประเทศอื่นเคยทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินนะครับหรือให้สิทธิพิเศษก็ยังไม่พอนะฮะเพราะถ้าคนยังเหนื่อยกับงานไม่มีเวลาหรือสังคมยังไม่สนับสนุนจริงๆเนี่ยสุดท้ายคนก็ไม่อยากมีลูกอยู่ดีนะครับการแก้ปัญหาตรงนี้ก็เลยลึกกว่าแค่การออกนโยบายต้องเข้าใจความรู้สึกคนด้วยจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากครับเพราะว่ามันเป็นมวลรวมของหลายๆอย่างรวมกันนั้นในความคิดเห็นของผม ก็คือเป็นเรื่องของสภาวะทางสังคมด้วยความเชื่อด้วยเรื่องเศรษฐกิจด้วยเรื่องของความเป็นปัจเจกของคนยุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยรวมๆกันนะครับมันก็เลยทำให้ปัญหาเนี้ยมันยากกว่าแค่เราจะออกนโยบายมาสนับสนุนแล้วคิดว่าคนจะอยากมีลูกมากขึ้น รองศาสตราจารย์ดร.เฉลิมพลแจ่มจันทร์เคยพูดเอาไว้ว่าจริงๆแล้วถ้าประเทศเตรียมตัวดีวางแผนรับมือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบเกิดวิกฤตอะไรแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านสำคัญต้องหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ให้เจอนะครับโอกาสแรกก็คือการดึงศักยภาพของผู้หญิงและผู้สูงอายุมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะฮะต้องบอกว่าปัจจุบันผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการมีส่วนร่วมในตลาดแรงงานต่ำกว่าผู้ชายประมาณสัก 15-20% นะครับ สาเหตุไม่ได้มาจากเขาไม่อยากทำงานหรือว่าไม่ขยันนะแต่เป็นเพราะว่าผู้หญิงมักต้องแบกภาระในการดูแลบ้านลูกแล้วก็สมาชิกในครอบครัวทำให้ไม่ได้มีโอกาสออกไปทำงานอย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าเรามีระบบสนับสนุนที่ดีผู้หญิงก็จะมีโอกาสทำงานมากขึ้นเช่นสิทธิการลาพักเลี้ยงดูบุตรหรือว่าสิทธิการลาต่างๆที่ครอบคลุมทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับเพื่อแบ่งเบาภาระกันทำให้การทำงานนั้นยืดหยุ่นมากขึ้นเลือกเวลาทำงานได้หรือมีตัวเลือกทำงานแบบ remote work from home อะไรก็ว่าไปนะครับหรือการคุ้มครองในช่วงตั้งครรภ์และหลังคลอดนะครับที่ห้ามเลิกจ้างเพราะการตั้งครรภ์แบบนี้เป็นต้นขณะเดียวกันคนไทยจำนวนมากนะฮะออกจากงานเร็วนะครับตั้งแต่ 50 ถึง 55 ปีทั้งที่ร่างกายยังแข็งแรงทำงานต่อได้นะครับซึ่งถ้าเปิดโอกาสให้คนทำงานได้มากขึ้นก็จะช่วยเติมเต็มแรงงานที่กำลังขาดได้ดีหลายๆประเทศตอนนี้เริ่มขยายอายุเกษียณแล้วนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับ อายุไขจริงที่เพิ่มขึ้นของคนด้วยนะครับที่น่าสนใจคือจากการสำรวจของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมพบว่าคนไทย 64% เห็นด้วยนะครับกับการขยายนิยามของคำว่าผู้สูงอายุหรือขยายอายุเกษียณนะครับแสดงว่าคนไทยเริ่มเปิดใจมากขึ้นอีกหนึ่งโอกาสคือการรับแรงงานที่มาจากต่างชาตินะครับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมองว่าแรงงานข้ามชาติจะกลายเป็นทางออกสำคัญของไทยในช่วงเวลาที่กำลังเจอปัญหาคนเกิดน้อยแรงงานลดลงนะครับ นอกจากแรงงานเพื่อนบ้านที่ยังมีความจำเป็นต่อธุรกิจเนี่ยกลุ่มที่ควรให้ความสำคัญคือแรงงานทักษะสูงจากต่างประเทศนะครับที่ต้องมีนโยบายรองรับที่ชัดเจนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากขึ้นคือเด็กข้ามชาตินะครับหรือว่าบุตรหลานของคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับที่เกิดที่นี่เด็กหลายคนมีศักยภาพนะครับถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสมก็อาจจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยในอนาคตแทนเด็กไทยที่มีจำนวนอัตราการเกิดน้อยลงนะครับในขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่ของไทยโดยเฉพาะ Gen Z เนี่ยก็มีแนวโน้มอยากจะออกไปหาประสบการณ์การทำงานที่ต่างประเทศมากขึ้นนะครับสิ่งสำคัญคือรัฐควรมองทั้งแรงงานที่เข้ามาและออกไปพร้อมกันเพื่อจะได้ดึงดูดแรงงานเข้ามาแล้วก็รักษาแรงงานที่มีศักยภาพไว้ในประเทศให้ได้นานที่สุดด้วยนะครับจะเห็นว่านะครับจำนวนเด็กเกิดน้อยเนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาของประเทศไทยแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็กำลังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ไปทีละน้อย มันไม่ใช่เรื่องของประชากรอย่างเดียวแต่มันเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตในอนาคตเป็นความท้าทายใหญ่ที่ไม่มีคำตอบที่ตายตัว แม้จะดูเหมือนเป็นวิกฤตแต่ถ้าประเทศต่างๆรวมถึงไทยเองมีการเตรียมพร้อมที่ดีก็จะเป็นโอกาสในการออกแบบอนาคตที่เหมาะสมกับยุคสมัยมากขึ้นสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนมาแชร์ความเห็นว่าถ้าเป็นคุณคุณอยากจะมีลูกไหมเพราะอะไรนะครับสำหรับคนที่มีลูกแล้วคุณคิดว่าอะไรทำให้การเลี้ยงลูกยุคนี้ยากขึ้นนะครับถ้าได้ทางเลือกใหม่ครั้งเนี่ยจะยังตัดสินใจเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับและสุดท้ายทุกคนคิดว่านโยบายอะไรที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ให้ดีขึ้นได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ศรีจันทร์ Skin Booster นะครับรองพื้นสร้างผิวบำรุงชุ่มชื่นยาวนานด้วยนะครับ เพราะว่ามีสกินแคร์อยู่เป็นส่วนผสมเนี่ยถึง 86%เลยนะฮะแล้วก็คุมมัน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าสภาพผิวแบบไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ปกปิดเนียนชุ่มชื้นนานเบาสบายผิวรู้สึกเหมือนไม่ได้ทารองพื้นเลย ผิวฉ่ำดูสุขภาพดีนะครับ ต่อมาเป็นแป้ง boost ผิวนะครับ มีสกินแคร์ผสมอยู่สูงสุดถึง 80%เลยนะครับ ชุ่มชื้นยาวนานนะครับ เป็นเหมือน makeup no makeup นะครับ แป้งไม่ตกร่องเนี่ยพร้อมบำรุงผิวไปในตัวด้วยแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าแป้งแล้วเนี่ยศรีจันทร์เราเก่งมากๆแน่นอนนะครับ